มีคนยอมจ่ายเงินให้ผม 20,000 บาทเพื่อที่จะรู้สเปคเครื่องยนต์ลุงโนวานะครับเงิน 20,000 ซื้อผมไม่ได้ ผมไม่เอา ผมต้องการรีวิวให้ทุกคนได้ดูจริงๆ
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี
วันนี้ผมจะมาเปิดสูตรลับความแรงของลุงโนวานะครับซึ่ง
่
FC ถามกันมาเยอะมากๆนะครับว่าโนวาเนี่ยใช้สเต็ปอะไรลูกสูบเท่าไหร่ใช้อะไรบ้างนะครับอยากแรงแบบนี้นะฮะผมจะตอบในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ
พามาดูว่าสเปคเครื่องยนต์เป็นอะไรก่อนอื่นถ้ามาถึงลุงโนวานะครับทุกคนก็จะเห็นในเรื่องของการตกแต่งที่ไม่เหมือนใครนะฮะโดยเฉพาะล้อสีขาวที่มีความจัดจ้าน จี๊ดจ๊าดโดดเด่นที่ไม่เหมือนใครนะฮะและอย่างต่อมานะครับผมจะ present ให้ดูนะฮะอันนี้คือในส่วนของระบบเครื่องยนต์ เนี่ยเราก็จะเป็นเนี่ยเสื้อเดิม แต่ลูกไม่เดิมนะครับ ขออนุญาตเปิดนะฮะอันนี้ใช้ลูก59ครั้งแรกในช่องนะครับครั้งแรกที่เปิดให้ทุกคนได้รู้นะว่าใช้ลูกสูบอะไรลูก59แล้วก็ลีดใช้ลีดแดดนะ แล้วก็อย่างต่อมานะครับคาบู617คาบูเคเลียมนะครับส่วนระบบไฟใช้กล่องไฟ E7 กล่องไฟ E7 กล่องไฟแดด ถ้าคนเล่นรถจะรู้นะฮะปลั๊กประมาณนี้กล่องไฟ E7 นะครับระบบเกียร์เนี่ยมีการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่เราจะไม่บอกว่าเปลี่ยนเกียร์อะไรบ้างแต่เราอยากจะบอกว่าเกียร์เปลี่ยนแล้วทำแล้วแล้วข้อเหวี่ยงใช้ป่องพวกตระกูล125อันนี้ก็บอกแค่นี้ฝั่งพวกแดดพวก LS อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเปิดเผยนะฮะส่วนท่อที่ใช้เป็นท่อสูตร ดิดมหาชัยดิดมอเตอร์เป็นท่อข้างรถคันนี้จะใช้ในเรื่องของท่อลอด1ตัวแล้วก็ท่อข้างอีกตัวหนึ่งเป็น2ตัวนะอันนี้เป็นการรีวิวสั้นๆให้ทุกคนได้รู้กันนะฮะดูสเปคเครื่องยนต์แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันหน่อยนะฮะอยากรู้ดิว่ามันแรงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่าไม่ธรรมดา
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่ ใครอะโดน เรียบร้อย เฮ้ย ลงเว้ย 79 78 78 เฮ้ย เอาเว้ย เอาเว้ย 34 ไฟ200นะฮะไม่ใช่ไฟ400ดูที่กล้อง360
มาดูครับ หรือเงียบเงียบ7782ครับเรียบร้อยครับคุณปู่โนวา
และไฟที่แข่งกับ BMW 700 แรงม้านะครับก็รอดูคลิปเต็มๆดีกว่านะครับผลแพ้ชนะนะฮะเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับมันเดือดกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ชอบคลิปสไตล์นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงโนวาแล้วก็ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ